พูดถึงวัคซีนโควิดนะครับถือเป็นมหากาพย์ความล้มเหลวในการบริหารจัดการโควิด
ข้อมูลที่ท่านนำมาเสนอครับเป็นเท็จครับการดูถูกหลักการแพทย์การด้อยค่าวัคซีนด้อยค่ายาด้อยค่าเวชภัณฑ์ท่านโหดร้ายนะครับท่านเหี้ยมโหดมากเลยและทุกอย่างท่านแลกหมดอะท่านแลกแม้กระทั่งชีวิตของพี่น้องประชาชนเพียงเพื่อตอบสนองเป้าหมายทางการเมือง
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด โดยเฉพาะเรื่องการจัดหาวัคซีน ยังคงเป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านหยิบยกขึ้นมาเพื่อกล่าวหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้ง นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ได้ลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยช่วงหนึ่งได้กล่าวถึงการจัดหาวัคซีนที่ล้มเหลว มีแอสตราเซเนกาล้นสต็อก รอวันหมดอายุไม่มีคนฉีด เพราะไม่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ ทำให้เกิดความสูญเสียงบประมาณเป็นหมื่นล้านบาท
ปี 64 วัคซีนมาช้าแต่ปี 65 วัคซีนเหลือพอเหลือจะตกค้างก็มีการส่งไปให้รพสต.ตามที่แพทย์ชนบทได้กล่าวเฉพาะเอสตราเซเนกากับซิโนแวคซึ่งคิดว่าจะไม่มีใครฉีดหรือฉีดก็ไม่ได้ผลมีมูลค่ารวมกันถึง 4,000 ล้านบาทไทยมีวัคซีนแอสตราเซเนการวมทั้งประเทศที่ค้างสต็อกอยู่รอเททิ้งไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้มากถึง30 ล้านโดสคิดเป็นมูลค่า 10,000 ล้านบาทเสียดายมากเลยครับ 10,000 ล้านบาทที่เราจะต้องเททิ้งเพราะมันไม่ได้ผล
ต่อมานายอนุทินชาญวีรกูลจึงได้ชี้แจง ยืนยันว่าระบบสาธารณสุขของไทยไม่ได้ล้มเหลว ขณะนี้ฉีดวัคซีน 140 ล้านโดส มากกว่า 70% ของประชาชน วัคซีนทุกชนิดลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตได้ รวมถึงชี้แจงเหตุผลที่ต้องมีการสั่งซื้อแอสตราเซเนกาในปริมาณมาก
ท่านบอกว่าซื้อแอสตราเซเนกาเยอะก็ต้องเยอะสิครับเราต้องฉีดเสริมภูมิคุ้มกันอีกนะครับไม่ใช่ว่าฉีดกัน4เข็ม5เข็มแล้วก็หยุดเมื่อกี้ท่านบอกว่าฉีดไปยังมีอีกตั้ง50ล้านเข็มถ้าฉีดเสริมภูมิคุ้มกันให้กับ 70% ของประชากรในประเทศไทยผมว่าวัคซีนขาดนะครับเรามีเพียงจำนวนเพียงพอแต่ว่าฐานการผลิตเขาอยู่ในประเทศไทยเรายังสามารถที่จะจัดหาได้ถ้ามีความต้องการเพิ่มขึ้นในประเทศที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้แอสตราเซเนกาเขาออก paper แล้วครับออกสื่อแล้วเรียบร้อยเขาชี้แจงมาชัดเจนครับว่าวัคซีนเสริมภูมิคุ้มกันของเขาหรือ booster dose ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยสามารถให้ภูมิคุ้มกันสูงถึง 73% ไม่ต่างไปจากวัคซีน mRNA หรือวัคซีนชนิดอื่นๆที่ใช้อยู่ในโลกนี้
และเพื่อเป็นการยืนยันว่าระบบสาธารณสุขไม่ได้ล้มเหลวอย่างที่ฝ่ายค้านกล่าวหา นายอนุทินได้ยืนยันจากผลการจัดอันดับในระดับสากลว่าไทยมีความโดดเด่นและได้รับการยอมรับด้านสุขภาพและสาธารณสุขอันดับต้นๆของโลก
สุดท้ายองค์การอนามัยโลกได้ยกย่องให้ประเทศไทยเป็นต้นแบบของประเทศที่รับมือกับสถานการณ์โควิดได้อย่างยอดเยี่ยมมีประสิทธิภาพได้รับการประเมินจากสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลกว่าเขาประเมินดัชนีความมั่นคงทางสุขภาพประจำปี 2564 จัดลำดับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงด้านสุขภาพ พร้อมรับมือการระบาดเป็นอันดับที่ 5 ของโลก จากการประเมินทั้งหมด 195 ประเทศ และเป็นอันดับที่ 1 ของเอเชียครับท่านประธาน
โดยเมื่อพฤศจิกายน 2562 ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีระดับความเข้มแข็งด้านความมั่นคงด้านสุขภาพ หรือ Health Security เป็นอันดับที่ 6 จากทั้งหมด 195 ประเทศ ซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศเดียวที่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับ 1 ใน 10 ของโลก และเป็นอันดับ 1 ในเอเชีย จากทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ ล่าสุด มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ได้รายงานผลการประเมินระดับใหม่ในปี 2564 พบว่าไทยขยับขึ้นเป็นอันดับ 5 จาก 195 ประเทศ ด้วยคะแนน 68.2 จาก 100 คะแนน นอกจากนั้น ดร.สมีลา อัสมา ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ยกย่องให้ประเทศไทย เป็นประเทศต้นแบบ 1 ใน 3 ที่มีการบริหารจัดการ และรับมือกับสถานการณ์โควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนโยบายของรัฐบาลและการวางแผนอย่างรัดกุมจากคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข พร้อมกันนั้นยังให้ไทยเป็นประเทศนำร่องที่จะได้เผยแพร่ประสบการณ์สู่สาธารณะในการประชุมสมัชชาอนามัยโลก 2565 เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดี เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศสมาชิก และให้เกิดการพัฒนาเครื่องมือและกลไกใหม่ รองรับวิกฤตด้านสาธารณสุขสำหรับใช้งานทั่วโลกในอนาคตด้วย ซึ่งถือเป็นบทพิสูจน์ถึงความสำเร็จในการบริหารจัดการสถานการณ์วิกฤตระดับโลกอย่างโควิด-19 ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อย่างแท้จริง